สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ลุสาวหล่าพามาที่งานรำบวงสรวง
ครับ ก็ ขออนุญาตกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวตำบลวานรนิวาสทุกท่านนะครับ
องค์พญาวานรนะคะ พญา วานรเรามารำบวงสรวงวันนี้นะคะกับทีมงานนางรำ
ตอนนี้นะครับแดดร่มลมตกนะครับอากาศเย็นสบายนะครับก็เดี๋ยวรอความพร้อมนะครับสัก
แม่แม่นางรำจำปาดงนะคะ พร้อมคณะผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย
ครู่นะครับ
สทนะคะ
ตอนนี้นางรำ
บรรยากาศ
ทั้งสิบ
ภายในงานนะคะก่อนรำนะคะก่อนงานรำนะคะ
สี่ตำบลนะครับ ชาวตำบลวานรนิวาสนะครับกำลังทยอยเดินทางมานะครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดู
ก็เดี๋ยวเรารอความพร้อมนะครับสัก
หน้างานนะคะ
สิบหก
ก่อนจัดเตรียมสถานที่รำแต่ละจุดของ
จุดศูนย์ศูนย์น นะครับ จะเรียก
นางรำแต่ละหมู่บ้านนะคะ
นางรำนะครับแต่ละตำบลนะครับเข้าประจำจุดนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่
ตรงบริเวณลานนี้ก็จะเป็นที่ให้นางรำรำนะคะ
นะครับคอย ชี้แจงและก็จัดแถวนะครับเพื่อความสวยงามนะครับแต่ว่า บางตำบลอาจจะรู้แล้วว่าตัวเองอยู่จุดไหนนะครับท่านก็ลองดูนะครับจัดแถวแล้วก็ จัดระเบียบดูนะครับเดี๋ยวจะมีเพียงกันขนาดไหนนะครับ
ตอนนี้เราก็มา
เนื่องจาก
หา
เรานางรำมาจากสิบสี่ตำบลนะครับ
ที่ประจำที่ของแต่ละหมู่บ้านแต่ละจุดนะคะ
เราไม่ได้ซ้อมใส่กันนะครับ
จะทำการ
ดังนั้นก่อนเริ่มพิธีนะครับจะให้ท่านได้ซักซ้อมนะครับสักหนึ่งรอบนะครับ
ซ้อมรำก่อนนะคะ
นางรำทั้งสิบสี่ตำบลนะครับ
นางรำสิบสี่ตำบลนะคะ
ครับ ก็เดี๋ยวรอความพร้อมสักครู่นะครับ
ตำบลกุดเรือคำจะได้อยู่ตรงจุดไหนนะคะ
อ่านะครับตอนนี้นะครับเช็คความพร้อมนะครับ ส่วนน้ำดื่มนะครับเรามีบริการท่านนะครับถังน้ำแข็งนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับจะอยู่ใต้ต้นสำสานะครับ ถังรอความพร้อมนะครับซึ่งตอนนี้
ทีก็กำลังจะเริ่มแล้วนะคะ
รู้สึกแดดจะมาอีกแล้วนะครับ
เดี๋ยวก็มารอรับชมบรรยากาศการรำบวงสรวงวันนี้กันเลยนะคะ
นะครับ เดี๋ยว ท่านจะร้อนนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวก็ฟังเพลง
โอ้ยน้อ ละอานคำเอ้ย คนเอ้ยขอเฉลยดอกความเขา ชาวอำเภอของเฮา มีซื้อเขาบ่อ้างอิงเด้นอ
คือฝนละตกเนาะ เหมือนฝนจะตก
โอ้ยหนอซื้อเดิมว่ากุดลิม ซื้อจริงจริงตั้งแต่เขาเพิ่นพาเว้าดอกว่า มา ดอกนา เจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ย
ดูนางรำ
โอ้ยหนอเพิ่นว่ามีเท้าจังโฉมฟังเบิ่งเด้อคนผัวลา
ที่สาม
ประชาลารักษา เป็นเจ้าเมืองแต่เดิมดา เพิ่นมามาแต่เขาจี ขั้นต่อมาได้ไขสี รัชกาลผู้ที่สี่เด้นอ
ตำบลกุดคำของเรา
ท่านเอ๋ยพระองค์สีทรงโปรดเกล้า เปลี่ยนแปลงไว้ว่าซื้อเมืองดอกนา โอ้ยหนอว่านอนมีวาดเปืองเป็นเมืองใหญ่ดอกไข่คานเมืองตำนานมีคนดี
ซึ่งวันนี้จะเป็นการรำอยู่ในสองเพลง
มีสถานชาวยุย โอ้ยหนอ คนเอ๋ยมีแต่ความเจริญรุ่ง
ปีนี้เป็น ปีที่ร้อยหกสิบสี่ปีในลืมนะครับปีที่ผ่านมาก็
จิตใจคน นี่สูงคนชาวโยยบ่ไหววันเด้นอ
ร้อยหกสิบสาม นะครับ ถ้ามีคนไปเสี่ยงโชคก็ หกสามนะครับ หกสาม
คนเอ๋ยบ้านเมืองหักดอกแข่งกัน
ปีนี้อย่าลืมไปเสี่ยงโชค
บ่มีความเดือดร้อน ท่านเอ๋ยบ่มีความคันเดือดร้อนจังแม่นเป็นตาอ่อนซ้อน
อันนี้
สกลนครบ่ลื่นล้น คนก็ฮู้ดอกฮักแพ
สาวภูไทยบ้านจำปาดงจำปาดงเหนือนะครับ
ง กันนะ
เจ๊แดง น้องหนิงนะครับ อันนี้ก็เจ๊แดงนะครับ วันที่เก้าเจอกันครับ แห่เทียนเข้าพรรษา เทศบาลตำบลกุดคำนะครับจัดขึ้นนะครับ นางรำชุดนี้นะครับ
ตุ้มเปิดเปิงละตุ้มเปิดตุ้มเปิงตุ้มเปิดเปิงละตุ้มเปิดตุ้มเปิงเชิญมาเบิงลองอาม สวยอารามสาวโยยโหยหา มาเชิญมาละมาเที่ยวเมืองอยู่ สิได้โอยออดอ่อนซ่อนหา ไผได้มาบ้านอนนิวา อำเภอสะอาดบ้านลมเมืองอิน ไผเหลียวเห็นก็อยากแวะมาเบิง ตุ่มเปิดเปิงตุ่มเปิดตุ่มเปิงตุ่มเปิดเปิงละตุ่มเปิดตุ่มเปิง
แต่ละที่ อ่ะขออนุญาตทุกท่านครับ
รำบวงสรวงเสร็จเรียบร้อยนะคะ
เราคงจะขออนุญาตฟังสิ่งดีๆคำขอบคุณจากพ่อเมืองของเรา เพราะงานวันนี้ถ้าไม่มีเราท่านพ่อเมืองก็คงจะได้
บรรยากาศการรำบวงสรวงก็ผ่านไปนะคะ รำแม่ๆนะคะ
กล่าว ให้เป็นกำลังใจเพื่อในโอกาสต่อ
ขอกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอวานรนิวาสกับสาวงามที่รำบวงสรวงในวันนี้ ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านด้วยค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับขอบขอบคุณท่านพิธีกร นะครับทั้งสองท่าน ล้อสกุณาสารนันท์ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็ท่านผู้บริหารท้องถิ่น ที่สำคัญท่าน ทุกท่านนะครับที่ งานบวงสรวงเมืองแล้วก็
งานรำบวงสรวงปีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครบรอบ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ปีรำบวงสรวงองค์พระยาวานรนะคะ ก็ลุสลาก็เก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านเพียงแค่นี้นะคะ
ไม่ไม่
ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ